ตอนที่ สี่สิบสี่ วิวัฒนาการของเขา หา เออ เหรอ เออ เอ๊ะ อะ เหรอ เออ เยอะ อะ อะ เอ๊ะ อะ มะ มะ เมื่อ เมื่อกี้มันอะไรกันน่ะ คุณเมลิม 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 อะ อี เอ๊ะ แค่ แค่นั้นเมื่อกี้ เมื่อกี้มันอะ เหมือนพี่ชายเป็นคนเก่งขึ้นมาเลย อะ เออ ก็จริงนะ เมื่อกี้เราก็ตกใจเหมือนกัน แต่ว่าที่ตกใจกว่านั้นก็คือ การเคลื่อนไหวเมื่อกี้ที่เราเคยเห็น นั่นมันเป็นการเคลื่อนไหวของนายตอนสู้กับอัตโนมัติ แต่มันเป็นไปได้งั้นเหรอ ไม่ใช่ว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวพิเศษตอนใช้ skill หรอกเหรอ มา ไม่ใช่สิ ทำได้แล้วงั้นเหรอ ร่างกายของหมอนั่นพัฒนาขึ้นจนเคลื่อนไหวแบบเดียวกัน กับแม้ไม่ต้องใช้ skill เมื่อกี้มันอะไรกันล่ะนั่น นึกว่าจะหกล้มซะแล้ว แต่กลับโต้กลับได้เฉยเลย เหมือนกับว่าร่างกายมันขยับไปเองอย่างนั้น อะ อะไรกันล่ะเนี่ย เอะ เอ๊ะ ว้าว สุดยอด สุดยอดมากเลยคลาส เออโทษทีหลบหน่อยได้ไหม อะ เอ๊ะ อะ โอ้ ขอบใจนะ เออ หา จับแล้วเว้ย ฉันเพิ่งเคยเจอนี่ละฮะเอ๊ะ เพิ่งเคยแพ้ระดับกลางครั้งแรกเลยนะเนี่ย ขออีกรอบสิ ฉันจะเอาจริงก็ได้นะ ถ้าเป็นคลาสน่ะ เดี๋ยวก่อนตรงนั้นน่ะ ขอ ขออีกรอบกันเหรอ ฉันเองก็ไม่รู้ว่าทำอะไรลงไปเหมือนกันนะ แต่ว่าเมื่อกี้มันแค่บังเอิญ มันก็แค่ปาฏิหาริย์เลยนะ ทำอะไรนะเจ้าปีศาจจอมข่มขืน ถอยออกมาจากพี่ชายเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันชอบคลาวนะแย่ลาเหม็นความรัก ค่ะ ขอโทษนะ แค่เพ้อไปหน่อยนะ พอฉันตื่นเต้นก็จะเป็นแบบนั้นนั่นละ หุบปากไปเลย ห้ามข้ามเส้นนี้มาเด็ดขาดเลยนะ พี่ชาย ทำไมถึงไม่รีบห่างจากคนคนนั้นล่ะ เออ ก็แค่มุมดี หา ปะเปล่าครับ แล้วเรื่องเกณฑ์ล่ะ ฉันก็ไม่รู้ว่าทำอะไรหรอก แต่ทำอะไรบางอย่างอยู่แน่นอน มั้งนะ ปราสาทคลัส อ๋อ ไม่ได้การละ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็ ตอนนี้พวกเธอเลเวลเท่าไหร่แล้ว อ๋อ ฉันร้อยยี่สิบนะ ส่วนฉันร้อยสิบแปด ผมร้อยยี่สิบห้า ส่วนมิกะก็น่าจะร้อยสิบเจ็ด แต่ว่ามันก็ค่อนข้างนานแล้วนะ ที่เลเวลของพวกเราไม่เพิ่มขึ้นเลย เลเวล skill ก็ติดแหงกอยู่ที่ห้า ใช่ ติดแหงกเลย ถึงจะมีศิลาปีศาจระดับสูงของ monster rank A มากเท่าไหร่ ค่าประสบการณ์ที่ได้มันก็เพียงน้อยนิด นี่เป็นจุดสุดยอดของพวกเราแล้วงั้นเหรอ ประมาณนี้ถึงขีดจำกัดแล้วงั้นเหรอ เกณฑ์ต้องการจะให้ทำอะไรกันแน่คะ ถ้าเป็นเมื่อหนึ่งร้อยปีอยู่แล้วก็ก็คงจะมีมังกรอยู่หรอก แต่ตอนนี้แม้แต่เหมืองศิลาเวทของตระกูลคัตหินศิลาเวทระดับสูง ยังมีจำกัดเลยไม่ใช่เหรอ
อ่าแต่ก็ใช่ว่าไม่มีหนทางนี่นะ มิกะช่วยเป็นตัวใบ้ได้ดีเลย วิธีก้าวข้ามขีดจำกัด แล้วก็ไปให้สูงยิ่งกว่าเดิมนะ ตอนที่ สี่สิบห้า จุดมุ่งหมายที่ได้รับ ก้าวข้ามขีดจำกัดของเลเวลงั้นเหรอ มันพูดอย่างนั้นจริงๆเหรอเจ้าเกณฑ์อะ งี้นี่เองเจ้าพวกนั้นถึงกำแพงแล้วสินะหนึ่งร้อยบวกกันแล้วนี่สินะ
เอาจริงอ่ะเพิ่งเริ่มเป็นนักผจญภัยมาได้แค่สามปีถึงกับกำแพงแล้วเหรอ ก็นะ เพราะว่าได้รับศิลาเวทตั้งเยอะนี่นา ก็คงไวนั่นแหละ เออ
งั้นคงเป็นเหตุผล
ที่ปิด dungeon ใช่ไหมล่ะ
ถ้าคิดจากเป้าหมายแล้วก็น่าจะเป็นแบบนั้นนั่นละ แต่มันก็จะง่ายขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ
เออ มันยังไงกันแน่นะ สรุปนะ เออ ขอโทษนะพวกพี่ชาย ช่วยอธิบายให้คนที่ไม่ใช่นักผจญภัยฟังรู้เรื่องทีซิขอร่วมวงคุยด้วยไม่ได้หรือไง
อ้อลาง่วง การจะก้าวข้ามกำแพงน่ะจำเป็นต้องมีค่าประสบการณ์คุณภาพสูง
อา
เลเวลจะเพิ่มขึ้นด้วยการดูดซึมแกนเวทจากศิลาเวทที่ตกเวลาจัดการ monster ได้ แต่ว่ามันก็มีขีดจำกัดอยู่ ถึงความสามารถเฉพาะตัวจะเก่งๆ ก็จะไปถึงประมาณเลเวล แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เท่านั้นล่ะ เพราะจากการที่เคยเติบโตมาเรื่อยๆ จะกลายเป็นว่าถึงการจัดการ monster และดูดซึมศิลาเวทเท่าไหร่ก็จะไม่กระดิกเลย
แถมทฤษฎีที่ว่านั่นคือขีดจำกัดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็มีนะ กำแพงเลเวล หรือเรียกกันว่ากำแพง rank S
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นจะเป็นฝ่ากำแพงไปได้ก็มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นละ นั่นก็คือสู้กับ monster rank S แล้วปราบได้โดยไม่ตายเท่านั้นละ
เอ๊ะ monster rank S เนี่ย
ถ้าพูดถึงที่ดังๆก็มังกรภัยพิบัติในตำนานนั่นแหละนะ สัตว์ประหลาดระดับที่ทำลายอาณาจักรและก็ขวาดล้างเมืองได้เลย ถ้าเจอแล้วก็ตายร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัวแบบนั้นมนุษย์จัดการได้ด้วยงั้นเหรอ
เพราะงั้นคนที่จัดการได้จึงเป็นพวกก้าวข้ามขีดจำกัดได้ไงล่ะ แต่ก็มีคนเคยจัดการได้ด้วยมั้ง อย่างเช่นผู้กล้าอะไรเงี้ย
อืม เพราะงั้นสิ่งที่เกณฑ์ตั้งใจจะทำก็คงเป็นเรื่องนั้นนั่นแหละ แต่ว่ามีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง ไม่มีหรอกพวกแข็งแกร่งขนาดนั้นที่ภูเขานั่นน่ะ แล้วไปอยู่ในที่แบบนั้นเพื่ออะไรกันแน่นะ เธอเธอนั่นล่ะทำอะไรอยู่กันแน่เนี่ย หืมน่าสินะทำอะไรกันอยู่นะ เฮ้ยฟุตฟิตฟุตฟิต
หมายถึงว่าถึงรู้สิ่งที่ต้องการจัดการ แต่ที่นั่นก็ไม่มีใช่ไหมล่ะ เอ้ยล่ะข้างหลังฮาคิโคตรสุดยอด
ใช่ ถึงรู้ว่าเกณฑ์อยากจะทำอะไรก็เถิดนะ แต่ก็ไม่รู้เลยว่ากำลังจะทำอะไรอยู่
Dungeon rank A เขามังกรร้อง ใช่แล้ว พวกเราจะก้าวข้ามกำแพงและไปให้สูงกว่าเดิม แต่การจะปีนนั้นจำเป็นต้องมี rank S แต่ว่ามันก็มีทุกที่ไม่ใช่เหรอ ถ้างั้นทำยังไงล่ะ ใช่แล้ว ก็สร้างมันขึ้นมาซะสิ เพราะว่ายายมิกะช่วยสร้างคำใบ้ให้เลยนะเนี่ย กูกลายพันธุ์พิษ rank A ที่สร้างจากการให้กินทับซอมบี้ แล้วก็กระบวนการที่น่าจะเหมือนกันกับ demon กู ที่เติบโตจนถึง rank S โดยการกินกูด้วยกันในชั้นใต้ดิน หมายความว่ามอนสเตอร์ rank S สามารถสร้างขึ้นมาได้ ถ้าทำให้เหยื่อเพียงพอแล้วก็ ยำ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 โห เฮ้เฮ้เกณฑ์ให้กินขนาดไหนกันละแน่เนี่ย สุดยอดชะมัดตัวใหญ่ขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอ บอสไวเวิร์นอะโตขึ้นมากกว่าตอนที่จับมาได้อีกไม่ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ อะไรกันนี่แค่ไม่กี่พันตัวเองนะ อีกอย่างมันยังอีกยาวไกล จงดูไว้ เฮ้อ ลอกลอกคราบงั้นเหรอ โอ้ ใช่แล้ว มอนสเตอร์เลื้อยคลานทุกครั้งที่ลอกคราบ มันจะวิวัฒนาการขึ้นไงล่ะ ยิ่งตัวใหญ่ก็ยิ่งแข็งแกร่ง ยิ่งดุร้ายขึ้นไปอีก และหัวก็เพิ่มมาอีกหนึ่ง
โอ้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 
เฮ้ย
บอสตัวนี้มันก็ทำลายล้าง
ตั้งโล่ ย่า
กรีดร้อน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 ทำอะไรของเธอเนี่ยยายบ้ามิกาเป็นคนดูแลไม่ใช่เหรอจับไว้ให้ดีๆหน่อยเซ่นะหนวกหูหน้าทำอะไรอยู่นี่ไง แต่ Light of Life ของเราเอาไว้ควบคุมควบคุมสิ่งมีชีวิตตรงๆเลยไม่ได้หรอก เพราะอย่างนั้นสิ่งที่ทำได้คือใช้เหยื่อในการควบคุมดึงดูดความสนใจเท่านั้น เจ้านี่เลเวลสูงเกินไป จนใช้ร่างกอบลินหรือโคบอลล้างไว้ไม่ไหว
อ๋อ ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก ถ้าเป็นเธอแล้วก็ทำได้แน่นอน เพราะว่าเจ้าตัวบอกเองว่าตัวเองต่างจากพวกมี skill ขยะไร้ความสามารถ และจะไม่ทรยศความคาดหวังของผมอีกเป็นครั้งที่สอง
อีปัดโถเว้ย
ดึงดึง
โอ้โห สุดยอดไปเลยแน่ ทุกคนดูเซ่ ถ้ามันหนีออกไปจาก dungeon นี้ได้ อาณาจักรได้ล่มสลายแน่ <laughs> นั่นสินะ แต่ว่าที่นี่เป็นถ้ำยักษ์ที่เป็นห้องของบอส ซึ่งอยู่จุดลึกสุดของ dungeon ถ้าเป็นร่างกายของมันคงไม่มีทางออกไปได้หรอก แผนการไร้ที่ติของผมน่ะ ไม่มีช่องโหว่หรอกนะ เออทำไมคำพูดนี้มันคุ้นๆจังวะ เจ้านั่นเป็นแค่นกในกรงไม่สิ เป็นแค่ค่าประสบการณ์เท่านั้น ล่าพวกมันให้กลายเป็นค่าประสบการณ์คุณภาพสูง ทำให้พวกเราเติบโตได้ และ monster rank S ทั้งหมด จะทำให้เราทำลายขีดจำกัดได้
เออรู้สึกถึงลางสังหรณ์ความบรรลัย
ตอนที่ สี่สิบหก ดอกตูมแห่งความหายนะ
ดึงได้ โอ้ หน่วยซีหน่วยดี ดึงให้มันนิ่งๆ อย่าให้มันเงยหน้าขึ้นมาได้ หน่วยบียัดยาให้มันซะ ฮึ
อาละวาดเต็มที่เลยฮะ รู้สึกถึงพลังอันเปี่ยมล้นเลย ลอกคราบอีกหนึ่งครั้งก็น่าจะไปถึงแรงเอสแล้ว
เออ ให้ตายเถอะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า แต่เดิมแล้วเป็นไวเวิร์นธรรมดานะเนี่ย
<laughs> ใช่แล้ว เจ้านี่มันไม่ใช่ไวเวิร์นอีกแล้ว แต่เป็นต้นกำเนิดแห่งภัยพิบัติ
ต้นกำเนิดแห่งภัยพิบัติงั้นเหรอ
รู้จักมังกรภัยพิบัติกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
แน่นอนสิ เป็นสัตว์ประหลาดที่ทำให้เมืองหลวงกลายเป็นทะเลเพลิงในสมัยก่อน ผู้กล้ากับพวกพ้องต่อสู้เอาเป็นเอาตายกว่าจะจัดการได้งั้นสินะ อืม เป็นมังกรหลายหัวผิวสีดำที่น่าสะพรึงกลัว เอ๊ะ อย่าบอกนะว่า <laughs>
ใช่แล้ว เจ้านี่ละประเภทเดียวกันกับมังกรภัยพิบัติ สักวันเจ้านี่จะต้องไปถึงแน่นอน ผู้ปกครองราตรีอาร์คไวเวิร์นอะ
อะอาร์คไวเวิร์น เอ๊ะ
ตอนนี้ตำนานได้เกิดใหม่แล้ว เพื่อกลายเป็นค่าประสบการณ์ให้กับพวกเรา การลอกคราบครั้งต่อไป เราจะล่ากัน เตรียมอาวุธให้พร้อมหรือยัง
ครับ ครับท่านเกณฑ์
หัวหน้าทหารรับจ้าง สถานการณ์การขนศพ monster เข้ามาเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ อีก สามพันกำลังมาในไม่ช้าครับ
เร็วเข้า มิกะ ส่วนสุดท้ายแล้ว เอาศิลาเวทเข้าไปในศพแล้วก็ยัดปากไวเวิร์นไปซะ
ก็ ก็เข้าใจอยู่หรอก แต่จู่ๆให้ทำมันมันมากไปนะ
ผมไม่ได้ให้ออกความเห็น เร็วเข้า
เข้าใจแล้ว
เออ เออ
ตัวสำคัญตามบันทึกกิลเมืองชายแดน ชาวบ้านในพื้นที่พบการระเบิดปริศนาของมังกรคำราม วันถัดมาพบเหตุการณ์ที่ดันเจี้ยนใกล้เคียงถูกทำลาย เนื่องจากการโจมตีมอนสเตอร์ยักษ์ลึกลับ หลายวันต่อมาเมืองชายแดน เขตตะวันออก ย่านเมืองเก่า บ้านโนดอล
อ่ะเออ
อ๋อ
ว่าไง ไม่ได้เจอกันตั้งนาน คืนนี้พระจันทร์สวยจังเลยนะ คลาส ว่าแต่คืนนี้น่ะ ให้เราค้างด้วยทีสิ เอ๊ะ อย่าปิดประตูแบบไม่พูดอะไรแบบนี้สิ เปิดเลยนะ สมาชิกปาร์ตี้ไม่มีตังค์เข้าโรงแรมแล้วนะ เปิดหน่อยเถอะ
ไม่เป็นไรหรอก นอนกลางแจ้งแบบนั้นไปซะ
การนอนนอกบ้านมันอันตรายกับความรักนวลสงวนตัวนะ ช่วยด้วย เอ๋ เสียงนี้คุณเมลิมเหรอ ดูเหมือนกำลังลำบากอยู่เลยนะ
ไม่ได้นะลิส อย่าไปเปิดตามใจ เมลิมน่ะต้องถูกลงโทษแล้วสำนึกผิด
เอ๋ คุณเมลิมทำอะไรไว้งั้นเหรอ
อ๋อ ยายบ้าเมลิมนั่นน่ะ quest สำรวจเมื่อวันก่อนไปไปเข้าคาสิโนในเมือง โดยหวังจะได้รางวัลใหญ่โดยใช้ skill นะสิ แต่กลับกันเลย ฉันเสียเงินไปหมด แถมยังเป็นหนี้อีก
โอ้โห โอ้ ป๊อกเก้าสองเด้งเจ้าแดกครับ เย้
ห้ามใช้ skill หรือเวทมนต์
เห็นภาพเลยแฮะ ถ้าจะเสียตัวหมดเลยสินะ
เป็นพวกไม่ได้เรื่องจริงๆ
อีกอย่างนะคลาสเองก็แพ้หนักเลยนะน้องสาวคุง เห็นเราที่ไม่ชนะแล้วบอกว่าถึงตาฉันแล้วคอยดูซ่าด้วยละ พี่ชาย
ไอ้ไอ้เมลิมคนทรยศ
พี่จะหนีทำไมนะ
ปะเปล่านะ
แล้วนมนั่นมันคืออะไรกันคะ อย่าบอกนะว่าจะเอาตัวเข้าแลกนะ
โอ้โห นี่ไม่ได้สนใจนะเนี่ยแค่เลเลไอ้เหี้ยเขาใจเย็นหาเออเปล่าครับ
แต่ว่าที่อยากมาค้าไม่ใช่เพราะว่าไม่มีตังค์อย่างเดียวหรอกนะ
แล้วคืออะไรล่ะ
เออจะว่าไงดีล่ะ มีลางสังหรณ์ไม่ดีมาจากไกลๆนี่แหละ แถมอันตรายมากเลยด้วยลางสังหรณ์ในลางสังหรณ์นั่นแหละ ตอนสอบคาวตาค่อมยังผุดขึ้นมาจากดินตลอดเลย คล้ายๆกันนั่นแหละละมั้ง เพราะงั้นอยู่กับพวกพ้องน่าจะดีที่สุดละ
อย่าบอกนะว่า demon กูที่อยู่ rank สูงกว่าเอสนั่นน่ะ
มันกลับมาจาก
ใต้ดินงั้นเหรอ
เออ ไอ้แบบนั้นคงไม่มีอีกหรอกมั้ง อีกอย่างช่วงนี้ inspiration ของเราก็พลาดบ่อยเลยไม่มั่นใจด้วยสิ
ไม่หรอก ตอนที่เสี่ยงชีวิตก็ได้ inspiration ของเธอช่วยไว้ตลอด แล้วจะมาเมื่อไหร่กันเหรอลางสังหรณ์น่ะ
คิดว่าจะใกล้แล้วนะ ไม่รู้ละสิ หือ อะไรวะ
ลิส
เหมือนจะได้ยินเสียงอะไรเลย
เสียงงั้นเหรอ
เสียงอะไรกันนะ นกก็ไม่ใช่นี่นะ เหมือนกับกรงเล็บขูดกระจก ใกล้จะเข้ามาแล้ว อีเอ๊ะคลาสหมอบลง เอ๊ะโอ้ยไลิส เมลิม
เอ๊ะ นั่นมันตัวอะไรกัน